ได้จะไปครับพี่น้องสุขุสุขคน <coughs> ลมพะเลาะมาแล้วเด้อพี่น้องเด้ อเมื่อนี้ บ่ได้มาคนเดียว อีพ่อหนูหน้าเจริญกับมาพร้อม มาเอาเนี่ยไปไว้มาเอาในไปวานเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาเนี่ยขี้คานไปนอนลา เฝ้าสวนโอ้ยนะครับเห็นเรียกเห็นงานกับบ่ได้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อ่า มือนี้มือนี้ เอากระไปใส่ตุ้มพร้อม ยามเบ็ดพร้อม เอาก็อยากยามเบ็ดนี่ก่อนบอก ว่าโอ้พอดีใส่ตุ้มก่อนครับพี่น้องครับ นะใส่ตุ้มแล้วจังสิไปยามเบ็ด <laughs> นะครับพี่น้องครับ สำหรับเหยื่อตุ้มเฮาก็มีห้ามอนครับ หัวอาหาร หัวอาหารเฮากะตรงเอาแล้วเพิ่นเกือบป่านี่ล่ะ <laughs> ยามเพิ่นบ่อยู่กะลักเอา <laughs> โอ้ <laughs> ว่าให้พระเอกเข้าเขาคุกกันครับ <laughs> โอ้พี่น้องวันแก้เข้ากับปุ้ยนะครับเมื่อวานตั้งใจมาสิมาเอ็ดคลิปตึกสะดุ้งครับพี่น้องเอ้ยผันบ่หมาน มื้อนี้ไปไหนมื้อนี้
มันไปเนี่ย
ฮะ ไม่มีเออคำบ่มีนี่สองโลสามโลเด้อพี่น้องทางไก่เด้อ ขันนี้มันมีนี่เฮ้ย ซุกเข้าไปจุๆได้ไหมนะครับ นี่นะครับตุ้มเฮาใส่ไว้หลายมือเลยครับโอ้ยนี่ครับนี่ ตุ้มพอเลาะนะครับมาแสดงหมอลำอยู่นี่ครับพี่น้องครับเปิดพักกลางออกมานั่งอยู่หากไม้อีอีนี่ครับเป็นตัวนี้ครับ ไอ้เบิ้งนะครับเด้อ เบิ้งผีบ้าครับคุณมือในคนมักเบิ้งผีบ้าก็มันแก้ผ้าแก้แพร <laughs> แล้วมักเบิ้งคณะ นะครับนี่เจเรียไรนะครับเด้อ โลละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับปลายอนครับ อ่าไม่ต้องไปหาไหลมองไม่ต้องไปหาไอ ไอใส่เบ็ดยากครับมาซื้อเอาครับร้อยห้าสิบครับอุ้ยใส่เบ็ดใส่มองไอ้ตึกเบ็ดตึกร่องกลางน้ำคลองครับ ไอ้โรคฮิสโตกกัน ตายตกน้ำนะครับพี่น้องเลยมาซื้อเอาเจไล่ครับร้อยห้าสิบบาทครับ แต่เขาห้าใส่ตุ้มกันครับไปยามเบ็ดครับบอยเบิ้งนี่แหละตุ้มผัดซ้ำกันอีกละ อืม เนี่ยคือว่าแล้วครับห้ามอ่อน เออ หัวอาหารแล้วก็มีเทคนิคนิดนึงหยอดน้ำปลาแดกสงสัย เคล็ดลับ <laughs> แล้วก็ขั้นครับโอ้เป็นอาหารเสริมนะครับปลาแดกอาหารเสริมนี่
อาหารเสริม
อาหารเสริมพยาธิครับอุ้ย
มาแต่หุ่นได้แล้วก็ใส่หุ่นได้
เออ กินเจียวปลาแดกกินเจียวปลาแดกบอกนะครับกลืนลงท้องนะครับพยาธิฟ้อนลำวงเลยนะครับพี่น้องมันดีใจครับไปกินกะปิกินไปแหละเอ้ย ขี้กระตือกในท้องหากแตกหากแตนครับ <laughs> มันมาแซ่บมันมาแจ๊บมันมาคือปลาแดกครับ <laughs> เอาละครับคัดเนื้อแล้วก็ใส่ตุ่มใส่หยังแล้วก็
พอบอลได้คือหลังเมื่อวานนี่ต้ม
แล้วก็ใส่เบ็ดครับพี่น้องครับ
แม่เขา
ฮะ
แม่เขาว่า
ว่า โอ้ใส่มาน้ำขึ้นเนาะ <coughs> ครับพี่น้อง <laughs> เออ นะครับเอากา ใส่ตุ้มครับเมื่อกี้นี่ครับพยายามสวยแน่ครับ นะ อู้ครับลากเขาแล้วครับน้ำคลองขึ้นนะครับพี่น้อง พี่น้องที่พาลูกพาหลานนะครับ ไอเล่นน้ำโขงครับพี่น้องครับน้ำโขงหรือน้ำของเนี่ยครับ ระวังเด้อครับพี่น้องครับ เนี่ยระวังระวัง นะครับเพราะว่าน้ำโขงขึ้น แห้งครับขึ้นเร็วมากนะครับระดับน้ำสูงขึ้น ไว้นะครับพี่น้องเคยนะครับ เนื่องจากอาจจะเป็นเกิดพายุครับพี่น้องเกิดพายุ พายุทางเหนือวะ
ภาคเหนือขนาดว่าพายุ
เอาคือมีหอยเพราะว่า ทางเหนือเกิดพายุครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับทางการเล่ากัน ปล่อยน้ำออกจากเขื่อนนะครับโดยเฉพาะเขื่อนชัยบุรีที่ สาร สารซัลฟูริกนะครับไหลลงมาแล้วมันมาตกค้างอยู่หันนะครับตอนเด็กน้ำมาก็ถือโอกาสนะครับไปลงมาเพราะฉะนั้นนะครับน้ำโขงครับแถวบ้านเฮาโดยเฉพาะพิกัดที่ตุลมพะเลาะอยู่นะครับพิกัดเอ บ้านแก้งครับบ้านแก้งบ้านตันทานะครับตำบลหนองเท่าเพื่อท่าอุเทนนะครับ นะ สังเกตนะครับกระสังมันจะอยู่ส่วนผิดแต่ก่อนนะครับน้ำโขงขึ้นกันดึงกลับไปได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับพระพี่พระน้องนะครับมาบังกันยามเบ็ดเพียดเบ็ดราวใต้แม่น้ำโขงครับพี่น้องครับเหยื่อที่ใช้ก็ ทำเบ็ดน้อยครับไม่ทั้งเบ็ดน้อยเบ็ดใหญ่ครับใส่สลับกันเลยครับเบ็ดน้อยเขาเอาไอ เอาตะกะแตนครับ กลับมาใส่ตะกะแตน
ว่าเขาเจ้าเกี่ยวเข้าหน้าแซง
<laughs> มีตะกะแตนแล้วก็ ปลาครับปลาปลาปลานิ่นครับปลานิ่น
ป่าไม่หมดป่า
ปลานิ่นที่มันตายนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่เขาก็มา มาเฉือนเอาเนื้อมันเอาแต่เนื้อมันครับ เอาไม่ยังไงนี่
ป่านี่นะ
บ่ตายเนาะ ฮะฮะ มีแล้วอู้พี่น้องมาขึ้นด้วนๆใช่พี่น้อง <coughs> อู้คือแห้งตะนุ
เป็นไงเนี่ย
มาต้องมาคือเฮ็ดเจ็บเดียวเลยไม่ต้องมัน อู้อย่ามันรุดเสียดายปะอื้อครับพี่น้องครับแต้มแรกเราก็มาครับ เอาละครับมื้อนี้ครับ ปลาเพาะครับปลาเพาะครับปลาเพาะโอ้ยบ่มีนกหวีดครับพี่น้องครับนะปลาเพาะเอาเอาแตงดีๆแน่ต้องฮะนะ
นี่ไปไงวะ
บ้า
ไปไงอยู่บ่
เรือเรือเรือโอ้เดี๋ยวจังเบิ่งผลครับเออ
ก็ตะแกนนี่
ปลาเพาะครับประมาณโลครับประมาณโลแต้มแรกนะครับว่าเฮานะครับ โอ้บ่เสียเที่ยวครับ นะครับ
โอ้โหไม่ว่า
กับเบ็ดเท่ากับตามทั้งเบ็ดน้อยเบ็ดใหญ่ครับเบ็ดใหญ่เอาเหยื่อปลานะ สำหรับเบ็ดน้อยเฮากับมีทั้งไอ้ ปลาปากปลาปากหนวดที่เฮาใส่ตุ่มนะครับมีทั้งตะกแตนนะครับ ตอตอตอตะกแตน อ่ะคือคือคือ เขานึกว่าจะบิดถิ่ม
มองไม่เลยว่ะ ของ อ๋อสวัสดี
สวยพอสมควรครับวันนี้หกโมงหกโมงนิดๆครับตะเว้นขึ้นแต่เช้าครับวันนี้ <laughs> เออ ตะเว้นขึ้นแต่เช้าครับพี่น้องเนี่ยนะ เห็นไหมครับ <laughs> เมื่อวานเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดแต่ทั้งจังหวัดเนี่ยครับเห็นเบิ่งข่าวครับแต่ที่สี่สิบสามองศาเซลเซียสแบบโอ้ย พี่น้องไง <laughs> อุณหภูมิร่างกายมนุษย์นะครับประมาณสิบเจ็ดองศานะครับ เกินกว่าเกินกว่าขันข้างนอกฮ้อนครับ พี่น้องที่เอ็ดเวียกงานก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แล้วยคนบ่แข็งแรงคือตุลมพะเลาะเนี่ยสุไปตักแดดนะครับ <laughs> ให้นอนอยู่ ให้นอนอยู่ ไปหาร้องเพลงร้องเพลงกับเมื่อยครับ
นอนอยู่ร้องเพลง
<laughs> เออร้องเพลงในเฮือนนั่นแหละไม่ก็มี <laughs> ถ้าฉันก็ไปคัดร้องคาราโอเกะ <laughs> คู่มือนี่เงินกับบ่ได้ให้เสียให้สาวนะครับพี่น้องเอ้ยให้แต่รถครับ รถเพิ่นกระเพพังครับ โอ้ยหมดมือละสองพันสามพันมันก็เดือนละสองพันสามพันก็หมดแล้วเงินบำนาญเฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เพียงแรกของเฮานะครับ ก็เฮาก็ใส่บ่หลายครับหลังนึงก็ประมาณ ประมาณสิบครับบ่เกินนะครับทั้งตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ อืม เดี๋ยวนี้นะครับ <coughs> โมเมนต์ของเพิ่นนะครับเพิ่นสิเร่งไปใส่แต่ปลาปลาตุ้มครับ <coughs> ใส่ปลาตุ้มนะครับ มือหนึ่งกะ สิบโลขึ้นครับสิบโลขึ้น แต่ว่าต้องดุยามนะฮะ
เมื่อวานนี่ ผมต้องสามสามหลัง
อ๋อ
สามหลังได้สามลูก
อู้หลังละโลคนนะ
งานทุกเช้าทุกแรกนี่หกกิโล
ต้องมา
เออเที่ยงผมไม่ใช้วัน เอาตัวนี้ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
เอามาอีกแล้วครับพี่น้องครับมาอีกแล้วครับ เบิ้งสูงครับพี่น้องครับบึ๊บ บึ๊บ โอ้ยปาดคออีแม่ครับพี่น้องครับ นะฮะ
โอ้สั่งมองเฮ้
โอ้ยมองกันอ้อได้ไหม
มันจะบนบลู
โอ้โห อะไรนี่อะไร ปลาเพาะคือกันเนาะ ปลาเพาะนี่หัวมันสีใหญ่ครับหัวมันสีใหญ่ปูปูครับหัวแหลมๆเนี่ยเป็นเป็นสายยู่ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งยืดไปก็ได้ครับยืดไปก็ได้เห็นบ่ครับ พี่น้องของแท้นะครับพี่น้องนี่ อืม แท้ครับของแท้ เฮ้ยจักเพียดก็อยู่ดิ จักเพียดนี่ทั้งหมดนี่ โอ้หกเพียดกับเพียดตัวกับหกตัวลองเบิ่งอีพอเอ้ย <laughs> โอ้มันมักของเหม็นตัวนี้เนาะ <laughs> แบบนี้ครับ เอาอีกแล้ว
เครื่องใหญ่
บึ๊บปู กดข้างครับกดข้างครับกดข้างครับของแท้ครับโยนมาไกลๆกดข้างนี่ ห่วยเขาท่าให้มันกินเป็นน้อยหรือเป็นใหญ่แต่ดู
ใหญ่แล้ว
โอ้ มันกินได้เนาะนี่เนาะ
ใส่ไปเลย
โอ้วัดสามขีดครับพี่น้องพอดีต้มใส่ใบมะขามครับ ใส่สมุนไพร ในแต่นึงนี่ปุ้ยปู
ลงน้ำ
โอ้เกือบ <laughs> เกือบลงน้ำนะบางลาเนาะ <laughs> นอนเพิ่นว่าไอ้ย่นย่นไส้โค้งครับย่นไส้โค้ง ครับเอาที่สองเลยครับเพียนนี้ครับสองตัวแล้วครับพี่น้องครับ อืม มีเขามารุ่นนะครับมารุ่นมารุ่นตัวใดบ่ได้ รุ่นว่ามันสิกินสูเพียดบ่ครับ อ้าวมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
ปวดแผล
ปเป็นปลาเนื้อบ่หรือปลาอย่างนี้
โอ้ยไปเงี้ยจะใช้ปลาเบ็ด
โอ้ โอ้เป็นน้อยตัวนี้ เพิ่นกินตะกแตนดินี่
แขน
เอ้ยเพิ่นกินตะกแตนครับพี่น้องครับ ปลาปอดเป็ดตะเพียนหางแดงครับ ครับพี่น้องครับ ครับกะสิได้ยินเสียงคือนะครับพี่น้องเฮานะครับ ของหาปูหาปลาเนี่ยครับพี่น้องโอ้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับหมดเลยเนาะปลามันแกล้งเนาะขายหมดเลยเนาะ มีจีรีเลยครับ
มันทาบัดนี้
ยังบันทาครับของเสียแหล่ครับอึบอึบบึบเนี่ย <laughs> ของครีเอเตอร์นะครับดังแบบบ้านนา ครีเอเตอร์ตุลมพะเลาะครับมันกระเยิ่มครับพี่น้อง ผู้เฒ่ามดเสน่ห์ละ
เก่งพอหลอดไม่ใช่ คนทั้งแต่นี่
นะ เฮ็ดจังไดกับว่าดังครับของตุลมครับแก้ผ้าและแก้ผ้าฟ้อนยันดังอยู่ดอก <laughs> นะ
แก้ผ้า
เออแก้ผ้าฟ้อนเนาะ
หำบ่มีหำบ่มีเลย
แก้ผ้าฟ้อนเอ้ย
ฟ้อนเลยบัด
โอ้
โอ้ยคนเบิกขนาด โอ้ยตายแล้วมัน
โอ้ขึ้นไปนี่ครับแก้ผ้าฟ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
เรียกว่าผีบ้าแล้วครับ
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อตึงตึงแล้วโอ้ย โอ้ยก็ที่ว่าพี่บ่าอย่าเถอะพี่น้องเอ้ยเออเป็นคำกำแก้วนะครับอยากได้เยอะดอกเดี๋ยวไหนมันบ่ได้เนาะ อืม ของเพิ่นนี่หยอกหมูหยอกหมาก็ยังได้บักหลายนะครับนางแบบบรรณาดีใจน้องนุ่งนะครับเป็นล้านครับ
ไปเดี๋ยวพูดทางซ้าย
มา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 ปุ้ยปุ้ยพ่อเมียเอ้ยได้สำนี่แหละอีพ่อหนูหน้ากับบ่ได้ใส่กันจากเถื่อ ว่าสิบ่ปันอีพ่อหนูหน้าใส่กับเอ้ยบ่สม บางมือว่าคนสิเบิ่งหลายบึ้บขึ้นไป บัดสาวพรตดตะเสือคนเบิ่งเป็นล้าน
อืม
อ่าฟาดมึงเอ้ยพี่น้องเอาละอีกมากัดขาตัวลมเดี๋ยวว่าคันนะ
มันไม่เห็น
ลงไปอาบน้ำครับมือก่อนครับ งานเขตที่สามนะครับพี่น้องออกไปทั่วทีทั่วแดนครับออกคลิปออก สื่อโซเชียล
ว่าแต่เขาเห็นไม่ได้เนาะ
อืม
ยึก มันดีมากเดียว
มื้อนี้ละชีฟอนอยู่แล้วครับมันชีฟอนนี่ละเคยขึ้นฟังว่าชีฟอนเนี่ย มีไหมครับมีอาการไหมครับ เพียที่สามป่ะแบบนี้มันก็คือโอเคเด้อครับพี่น้องเนาะอ่าสระน้ำกันเด้อครับเด้อ โอ้ยจะโกดไปใช่ปะตัวบุญมาเห็นโลกยาเบ็ดปะ ขึ้นไหวเลยนะของ เพียที่สี่ครับพี่น้องเพียที่สามหลอดกระแต อืมขันค่ายวะ
ยึกยึกยึก
มันนวลนวลแล้วครับมันกินตัวใหญ่เนาะ เอ้ยเอายังได้ลุ้นครับกดก็เอาครับพี่น้อง
เด็กใหญ่ได้นี่
ใส่ใส่จึงเนาะพวกนี้เนาะ
เนี่ยไม่ได้เป็นน้อยได้พูด
โอ้
ตกน้ำ
โยนมันถือได้
ตกน้ำเยอะดิ
โอ้ครับพี่เนี่ยมือนี้ครับครับขนาดนะครับมือนี้ครับ
ไปไหนมันจับเพียมันเจ้าเลยแหละ อืมน้ำมันงานสิ
มีอีบ่ครับพี่น้องครับมีอีบ่ โอ้ยสวัสดีครับโอเคเลยครับนี่
ลืมไปหลง
ปลาครึ่งครับปลาครึ่งกดเหลือง ปลาเพาะ <coughs> เอาละครับพี่น้องเสียเที่ยวครับพี่น้องเพื่อนนี่ <laughs> หมานอยู่ครับ อืม สำนี่ครับว่าบ่หมานก็เย้ย นะ ไม่เสียเที่ยววันนี้ไม่เสียเที่ยวเกือบบ่ลงมาครับพี่น้อง เกือบบ่ลงมามันเกือบบ่ลงมา ที่แรกว่าสิบ่ลงมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ที่แรกว่าสิบ่ลงมาแล้ว สองจิตสองใจครับ แต่มันปวดขี้มันบ่สวงบ่ซ่าก็เลยลงมาสูดเอาอากาศที่บริสุทธิ์ของน้ำโขงครับพี่น้อง ลงมานะเพิ่น พี่น้องครับอ่า เกียรติสุดท้ายราวสุดท้ายเลยครับพี่น้องครับ
ใส่หม้อไว้เขาอย่าหม้อ
เกียรติสุดท้ายราวสุดท้ายแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับป่าเฮาครับพี่น้องครับ
เชือกเชือกเชือกเห็นไหม
ไอ้เบิ่งดึกดึกเบิ่งดึกดึกเบิ่งดึกดึกดูดึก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  เดี๋ยวไปจำแนกชนิดปลาให้เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจำแนกชนิดปลาให้พี่น้อง <laughs> จำแนกชนิดปลาให้พี่น้องเบิ่งครับ
หลอดปากคดเนี่ยผมกิน
อันนี้กดเหลืองครับพี่น้องนี่มันสีเหลืองนะครับ ลักษณะ กดเหลืองครับพี่น้อง อือ อือ นี่นี่กดข้างครับพี่น้องครับ ปลาครึ่งครับ สาวบรรณปลาครึ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
พี่นะครับอันนี้เป็นปลาเพาะครับพี่นะ ปลาเพาะจะคล้ายๆกับสายยูสังเกตได้ครับเนี่ยสังเกตจากเงียงมาเนี่ยครับเนี่ยจากเงียงมันมา พี่เห็นไหม จากเงียงมา จากเงียงมันมาเนี่ยครับหัวมันสิโปโปครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่านะครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นสายยูหรือว่าปลายางเนี่ยครับหัวมันสีแหลมครับพี่น้อง แล้วก็อีกอีกชนิดหนึ่งที่มันคล้ายๆนี่ครับพี่นะแต้มหูมันเนี่ยครับแต้มดำๆเนี่ย คล้ายๆปลาเพาะเนี่ยครับแต่ว่ามองมองมองเงียงมันนี่ครับดำๆกับปลาหูหมาก ปลาหู
ปลาหูหมัด
ปลาหูหมาก
เอ้ยอ้อย
เอาละครับมื้อนี้นะครับก็ได้ประมาณร่วมกันกับว่า สองโลกว่าๆครับโอเค
เอาหอยไปเนี่ย
ฮะ
หอยเครื่องไปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พืชไผ่พืช
ปิด ปิดคลิปปิดคลิปกัน <laughs> เอาละครับพี่นะครับ <laughs> เห็นหน้าเห็นตานะครับพี่นะครับดูสายหลัง เอาละครับพี่นะครับดีนะครับเกมเลยนะครับพี่น้องเกมเลยนะ ตุลมพลนะครับกับพ่อนุนาจะเรื่อนนะครับ นะ จากละพี่จากน้องไปหาพี่นะตุลมพลก็สิไปเอ็ดบุญท่านน้ำเพิ่นอยู่ครับพี่น้องครับ ไป ทั้งวัดทั้งว่าพุ่นละนะครับ
โอ้ยนอนเลย
ใส่บาตรหยาดน้ำ สะสมบุญนะครับ แต่ว่าเชียงนี้ก็ต้องเฮ็ดนะครับบ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้กินนะครับ นะพี่น้องครับมาเบิ่งนะครับเบิ่งให้มันจบคลิปนะครับแต่เห็นว่ามันดีก็แชร์ลงไปครับนะ นะพี่น้องเขาก็จะได้เห็นนะครับวิถีชีวิตนอกจากได้เบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องที่อาศัยอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโขงในการหาอยู่หากินนะครับเรียกครอบครัวอะไรก็ยังเห็น บรรยากาศงามๆนะของบ้านเฮานะครับ ทั้งสองฝั่งทางฝั่งลาวครับนั่นนี่ครับ ด้านหลังก็เป็นฝั่งไทย โลกก็จะได้รู้บ้านเรา
ก็หางให้
มีอะไรดีบ้างนะครับ
ขอเลย
นะครับจากละพี่จากละน้องไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นพายเมื่อสบาย บ๊ายบายครับพี่น้องไปนะครับ